อดัมฟาร์มกวางสวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ที่อยู่ยังต่างประเทศนะคะ วันนี้วันนี้รวย <laughs> ศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด นะคะ ประมาณแปดโมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ พามาชม ตอนนี้ฮะเจ้าถากินนั่น ถากินหญ้าอยู่จ้า ได้อาหารข้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้กล้วย กล้วยไปแล้วฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งปุ๋ยขี้กวางก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเฮ็ด ลุงอดแล้วเป็นคนขูด อีแม่เป็นคนกอก ได้แล้วห้าสิบสอบนะคะ ห้าสิบสอบ ห้าสิบกระสอบ ถ้าจ้างเขากะ ห้าร้อยนะคะ คอยเฮ็ดมือละสามสี่สอบ สองสามสอบค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ปุ๋ยทั้งนั้นเลยจ้า ในคอกนี้สี่คูณแปดนะคะ เราออกปีละครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เหม็นแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ปุ๋ยขี้กวาง หมักกับเอะ หมักกับขี้กับเฟืองกับหยังกับพอดี เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะคะ เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลย เอามาให้กวาง เอาไปใส่ใส่หญ้า หญ้างามแล้วก็เอามาให้กวางนะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปชมกวางเหมือนเดิม ปุ๋ยทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ปี ปีที่แล้ว ปีก่อนนั้นได้ สองร้อยสอบบ่ หนาได้ค่ะนี่ จากกวางยืนข้างนอกหนาขึ้นเกือบฟุตนะคะ ไปค่ะ อันนี้คอกสี่คูณแปด เราไปชมกวางกันนะคะ นี่เลย พี่น้องท่านใดบ้านกดติดตามฝากกดติดตามนะได้จ้ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง นี่ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกได้นะคะ สามารถบอกได้ อินดี้เขาว่าหลุดอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าอยากเข้าไปข้างในนะ เปิดเข้าไปให้เจ้าสิ นี่ให้เจ้ากำลังนั่งเล่นนะ ให้เจ้าเสียนวงแตกค่ะคันเปิดเข้าไป ปูเป้ เออไม่ใช่ คนนี้อะตอม ปูเป้ ปูเป้อยู่โน่น ปูเป้ใกล้คลอดแล้วนะ ปูเป้ใกล้คลอดแล้ว เขาไปอยู่ทางใน คอกแพะเก่านะคะนั่นน่ะ ประมาณสองเมตรครึ่งคูณ สี่เมตร คอกแพะเก่า มีสองคอก คอกนั่นน้ำจ่าเป็นสามผุนละแต่ว่าคอกนั้นแพะเคยอยู่นะคะเขาเปิดล่วงให้หากันค่ะหนึ่งคอกสองคอกสามคอก แล้วก็ กั้นไว้อันนี้หนึ่งสองสามสามส่วนนะคะ จะได้ง่ายต่อการจัดการบริหารนะคะ ใช่ไหมเด็กๆ เข้าไปได้ไหม เข้าไป เข้าไปดีกว่า <laughs> หุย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 ล็อกไว้ล็อกไว้เหมือนเดิม ล็อกไว้เหมือนเดิมนะ <laughs> ล็อกไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวลุงก่อนแล้วก็เอาหญ้ามาให้กินจ้ะ รอกินหญ้าเอพิวพี่น้อง วันนี้ อินดี้ไปแล้ว เอพิว เอพิวนี่หนึ่งปีกับอีก โอ้ หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนวันนี้เอพิวนะเกิดวันที่สิบเจ็ดเมษายนปีที่แล้วค่ะ คนนี้นะคะเอพิว จ้าเอ คลิปไม่มีสาระนะคะถ่ายเพื่อ บันเทิงถ่ายเพื่อ ให้ชม มันจะมีสาระอยู่หรอกค่ะนิดนึงเรื่องปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยกวางจะไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหม็นค่ะพี่น้อง ตัวกวางก็จะไม่เหม็น ไม่มีกลิ่นสาบนะ นะคะ เด็กน้อย เด็ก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  เด็กเด็ก ที่ใส่อาหารแล้วก็จะมีทั้งแบบขาตั้งแล้วก็แบบวางพื้นนะคะ เด็ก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  เด็ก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  ไปอยู่ในนั้นหมด ใครแน่แต่เฮาบ่เขามาเจ้าจะยืนซองเบิงเฮาค่ะพี่น้องค่ะ มืดถ่ายไปทางโน้นมืด แดดลงแล้วมืด กล้องถามหาเงินแล้วกล้องนะคะ ถามหาตัวใหม่แล้ว พี่กับน้องสีทอกันล่ะค่ะ ตัวเล็ก ไอตัวเล็ก หมู่ว่านนี่เอากล้วยกล้วยให้เพิ่นแล้วเอาไว้นอกรั้วค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาลุงอ่อนว่า กวางนะ <laughs> มองนี้ค่ะนี่ จ้าดีถ้าเจ้าปอนข้อออกไปกินกล้วยเบิดเลย <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาว่าเห็นเลย ความสามารถพิเศษ พี่น้องยังให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะ คลิปกว้าง การจัดการแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะค่ะของเฮาแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะคะแต่ว่าข้อสำคัญคือ คอกเราแข็งแรงนะคะ คอกเราต้องแข็งแรง ด้านล่างก็อย่าให้ หมามุดเข้ามาแล้วก็อย่าให้ลูกกวางเรามุดออกไปได้นะคะ ง่ายๆเลย ส่วนเรื่องเอ ว่าห่วงว่ายุงสิกัดกวางบอกะ ไม่กัดหรอกค่ะกวางเขาเป็นสัตว์ที่มีขน แข็งเนาะค่ะ ขนแข็ง แล้วอีกอย่างเขากะ เห็ดไฟออมๆไว้ให้เขาก็ได้จ้ะ ไล่ปรสิตไล่ยุงนะคะ จุดไฟเบาๆ บนความปลอดภัยนะคะ เขาอินดียังว่าหลุดเลยค่ะเมื่อนี้วันที่สิบหกพฤษภาล่ะ ปีที่แล้วหลุดวันที่สิบสองพฤษภานะคะคนที่เขารอก็รออยู่นะ คนที่ต้องการเขาหลุด เขาหลุดจำหน่ายได้นะคะได้ราคาดีด้วยค่ะ ยังไม่หลุดเลย ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตพ่อซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ